สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์เนี่ยก็จะมาเล่น map รับเลี้ยงเด็กนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะเราก็มาอยู่ใน map รับเลี้ยงเด็กนะ เนื่องจากที่น้องไอซ์เล่นเพราะว่า อันนี้นะคะน้องไอซ์เลเวลเลเวลนะคะ ก็ประมาณ สิบเจ็ด แล้วนะคะเพราะน้องไอซ์เคยเล่นไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นนานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคนที่จะเลี้ยงกันเลย มาดูกันว่าจะมีใครให้เรายอมอุ้มไหม นี่เดี๋ยวคนนี้น่ารักมากเลยนะคะ โอเค เหมือนว่าจะอุ้มคนนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เราเนี่ย อยากให้น้องไอซ์ได้เล่นแบบนี้นะคะ อยากดูว่าจะเป็นไงอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์มาเล่นให้ดูแล้วนะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องพยาบาลนะคะ จะเป็นห้องพยาบาลแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับห้องนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องผ่าตัดนะคะ นี่มีสองห้อง อันนี้เป็นพวกหมอหมดเลยนะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องชงนมกันนะ แบบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแหลกนะคะ เพราะว่าคนเล่นเยอะมากๆเลย อันนี้ค่ะให้ชงนมนะคะ เดี๋ยวเราขอชงนมก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเราชงนมนะ นี่ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะสามารถให้เด็กๆกินข้าวได้นะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นที่ทำเค้กนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราป้อนนมแล้วป้อนยังไงนะ แบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงแล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ คล้ายๆกับการเขย่านมนั่นเอง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามือป้อนเลย ต้องกินให้ครบสามขวดนะคะ ถึงเราจะผ่านด่าน มาเดี๋ยวเราพาไปนี่นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสำหรับเด็กก็จะมีเป็นโถส้วมแล้ว อันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกัน แต่เข้าไม่ได้นะ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าง ก็จะเป็นที่อาบน้ำเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนนั่นเอง ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นห้องเล่นของเด็กๆนะคะ แบบเปิดเพลงแล้วก็บอกหมดเวลาอะไรอย่างนี้ ให้เด็กๆนั่งเก้าอี้ให้ทันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ข้างบนกันต่อนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรง ชั้นสองนะคะ นี่เป็นไงล่ะ ชั้นสองก็จะมีที่วาดรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของเล่น มีเป็นห้องเรียน นะคะ ห้องเรียนของเด็ก แล้วก็จะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนิทานนะคะ ห้อง ห้องหนังสือนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสามกัน อันเนี้ยมีถึงชั้นสามเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชั้นสาม ก็จะมีที่ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอะไรเล่นๆต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะแวะไปที่นี่กันนะ เป็นที่แคมปิ้งนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการแวะมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็น ที่ให้ รับประทานบาร์บีคิวนะ โอเค นี่ก็จะเป็นพวกอาหารนะคะ แล้วพอเราเข้าไปใกล้ๆโต๊ะนี้ มันก็จะมีเป็นบาร์บีคิวนะคะ ให้เรากดเลย นี่ค่ะ เราก็จะป้อนบาร์บีคิวให้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย พอป้อนเสร็จแล้วเราก็ไปต่อ เมื่อกี้น้องไอซ์แอบเห็นนี่ด้วยนะคะ เป็นที่ปิ้งมัชเมลโล่นะ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งกันเลย นี่นะคะ แล้วก็เอาไฟเสร็จแล้วเราก็นั่งเลย ไม่รู้นะว่าจะปิ้งไหมหรือไม่ไหมนะ มารอดูกัน นี่ค่ะ เขาบอกให้ถึงเส้นแดง กดไม่ทัน เราเลยนะคะ เราอยากรู้ มาดูกันว่าจะไหม้ไหม ดำปีเลยค่ะ ไม่เหลือ กินกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ต่างๆนะคะ บาร์ต่อไปนะคะ เป็นที่อันนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับว่ายน้ำนะ นี่ ไปเดี๋ยวเราปล่อย ให้ ให้คนที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย ให้ปล่อยลงสระไปเลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้กระโดดเหรอ เดี๋ยวเราลองกระโดด นี่ปล่อยเรียบร้อย อันนี้เขาสามารถแข่งว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วย นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ สระน้ำสนุกมากเลย อันนี้ให้นั่งได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สามารถนั่งได้ ก็จะเป็นห่วงยางนะ ว่ายน้ำด้วยด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกัน ที่อื่นของเราก็คือนะคะ เหลืออีกที่หนึ่งแล้วก็คือที่ทะเลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูที่ทะเลกันเลยนะคะ ตุ้ม นี่คือทะเลนะคะ เดี๋ยวเรากดเลย ตอนนี้ค่ะเราก็ทำการแวะมาที่ทะเลเรียบร้อยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเลย ก็จะมีให้เด็กๆนอนอาบแดดได้นะคะ อันนี้ก็ให้ขึ้นไป นี่ขึ้นไปดูวิวได้นะ วิวสวยมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นน้ำทะเลนะคะ เมื่อกี้เล่นสระว่ายน้ำมาแล้วยังไม่พอค่ะ ต้องเล่นน้ำทะเลอีก ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราขอให้นมแป๊บ ถ้าเราไปที่อื่นอะไรเงี้ยเราต้องพกนมมาด้วยนะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วสังเกตไหมว่าบนหัวเราก็จะเขียนว่าผู้ดูแล ถ้าเป็นทารกก็จะเขียนว่าทารกนะคะ อะไรอย่างนี้ บาย แล้วเราปล่อยให้ว่ายน้ำก่อน มาเลยว่ายมาเลย นี่ว่ายมาถึงนี่เลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหอยต่างๆแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเราขออุ้มเด็กก่อนนะ นี่มาเร็วมาเร็ว ก็ใครชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ น้องไอคิดว่าสนุกมากๆเลยแหละ เดี๋ยวเราให้เด็กไปเล่นทรายก่อน นี่เล่นทรายเลย เดี๋ยวเราปล่อยเด็กเล่นทรายก่อนนะคะ นี่แล้วก็นอนอัปเดต เอานอนไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยากเล่นแบบนี้ก็มา เล่นกันได้นะคะสำหรับนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย